กันเบิ้งหนึ่งบาทหนึ่งบาทเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
เป็นยังไง
ยังละสิ เนี่ย
ยังคือไปโยนของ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 เขากินนั่น
ที่มึงที่มึงเหมา
สิเบิร์ดแล้ว
ไปไหม ไปไหม
เอาวันนี้นะวันนี้ฟ้าจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งบาทนะคะก๋วยเตี๋ยวหนึ่งบาทนะแต่สังเกตแว่นด้วยแว่นเนี่ย
ชิมก๋วยเตี๋ยว
ก็เก๋ทำไมเนี่ยวัดเธอ
เสื้อมาจากคาเมลเด้อดีเด้ออันแว่นนี่มาจากขโมย <laughs> ไหลในรถ
อีอย่างคือเสียงไว้ข้างหลัง
จากเบิ้งตี
อ่ะมีเลสไนด้วยเนี่ย
นะ จากเบิ้งบ้า
แสดงว่า
อย่าบอกนะ สปอนเซอร์เข้าอย่าบอกนะ
จะให้ดู
ไหน
สื่ออย่างนี้
มันคือ
มันคือสบู่กายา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  สบู่กายาไว้โซฟนะคะ จุดด่างดำฝ้าฝ้าบางๆแบบยายคุณดาเนี่ยค่ะมันก็จะหายค่อยจางๆไปนะคะนายายดามีมีกะมีดังมีดำด้วยคุณน้อง
แขนแม่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ยังไม่ได้ใส่เด้อ
กินเหมือนส้มๆหน่อย
อุ้ยมันนิ่มๆลื่นๆนะเอาจั่วเลยมันก็แตกต่างว่าวันนี้
ยัง
อ่ารูปรูปรูป
อ่า อ่ะ รู้สึกเนียนนุ่มดีว่ะ อู้ วันนี้ขาวดีป่ะอ่ะ
อ่ะ
ไหน
แตกต่างนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขามีเลขจดแจ้งอย่างดีนะคะเด้อเขาขายแค่สี่ก้อนร้อยบาทเองนะสูถ้าใครสนใจอยากซื้อไปใส่ไปไปไปขายก็ได้ไปใส่ก็ดี ถ้าสนใจติดต่อ ที่อยู่เขาอยู่ข้างล่างนี่เด้อ
โอ้เดี๋ยวนี้อินเทรนด์นะเนี่ยโอ้โหมี
อ่า
ธนุอยากเป็นตัวแทนเด้
เธอก็ติดต่อข้างล่างนี่แหละ
เอาแล้ว
แล้วแล้วถ้าสมมุติว่าไม่เคยขายออนไลน์ล่ะแม่เขาสอนบ่
เขาเขาสอนนะอ่า
อ่ะตรงไหนตรงไหน
ไปข้างล่างนี่นะ ติดต่อไปด้านล่างเลยแล้วก็จะบอกหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งบาทเปิดแล้วนะคะทุกคนวันแรกเราก็ต้องมากิน
ป้า มากิน
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งบาทไหมอะคะ อ๋อเอากี่จานเลย มันเป็นยังไงอะคะก๋วยเตี๋ยวหนึ่งบาท อ๋อชามละหนึ่งบาทใช่ไหมคือก๋วยเตี๋ยวหนึ่งบาทก็คือเอาไว้ให้แบบว่า คนที่มาทำบุญหรือคนที่แบบ
อ่าใช่ใช่
เอ่อไม่ไม่มี เงินที่จะซื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบทำบุญหนึ่งบาทก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิมเมกกิมเมกแบบถ้วยใหญ่เลยอ่ะร้อยสี่ ร้อยสี่เก้า
ว่าจะได้นิดเดียวที่ไหนได้
ไหน
นะ
โอ้เยอะ
นึกว่าจะได้นิดเดียวนะไอ้ชามเบอร์เริ่มเลยโอ้
โอ้
ดู
หนึ่งบาท
ชามละหนึ่งบาท
บาท อืมหอมด้วยอ่ะ
อุ้ยแม่ก็นึกว่ามันมีชามเล็กๆเล็กๆนะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้โหเยอะ
หนึ่งบาท
มันเท่ากับสามสิบห้าบาทเลยนะ
โอ้โห
อืม
อืม
มีลูกชิ้นด้วยนะมีหมูมีผักอะไรเงี้ย
ดูน่ากินด้วย หอมด้วยอืม
หิวแล้วแหละ
สามสิบห้าบาท
เออ
สี่สิบบาทประมาณนี้
ที่กรุงเทพสี่สิบแล้วแม่
สี่สิบบาทอืมใช่ใช่
ใช่กรุงเทพสี่สิบนะ
ที่เราไปกินเองเนอะสี่สิบบาทโอ้ไม่แซ่บกันไม่แซ่บไหม
ที่นี่อยู่ตรงแถวนครปฐม
เอาประเด็นนะช้อนอยู่ไหนบ้าง
แถวกำแพงแสนใช่ไหม
น่าจะใช่
อ่ากำแพงแสนในวัดหนองกระทุ่มนะคะเออ
ไอ้ฟ้าอ่านมาเลยนะ ไอ้ฟ้าอ่านมาอะไรนะ
<laughs>
มันลืมละ
หนองกระทุ่มงุ้ม
เออเราก็ต้องงุ้ม
เครื่องปรุงก็เยอะมาก
อืมเครื่องปรุงดูดิ เป็นโหล
เธอเอาไม้เอาไม้คู่ปะ
เอาแม่ง
ไม้คู่
ไม่คุยอ่ะ
ไม่คู่
เอาอันนี้ภาษาลาวลาวเขาเรียกไม้ไม้คู่ได้นี่
เหรอว่าเอิญว่าตะเกียบเลย ถ้าสดเป็น
อืมอืมได้อยู่เด้
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งบาทนี่เป็นเหมือนแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวโรงทานที่เป็นโรงทาน ในวัดที่เขาจัดทำนะคะ
อืม
เพื่อให้คนแบบมาไหว้พระหรือเออมาทำบุญได้ทานของแบบราคาถูกๆแล้วก็อร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย
มาทำบุญได้ทาน
ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งบาทขึ้น อ่ะ
อืม
เป็นไง
นั่นละสิ
<laughs>
เนี่ย
อืม
อืม อร่อย
อืม
เออ นึกว่าซี่ก็ใส่อะไรมั่ง เสียบเสียบ
คนมาเรื่อยๆคนเริ่มมาเยอะแล้วนะทุกคนดูดิอืม
โอ้ แม่นึกว่า มันจะได้นิดเดียว
ใช่
ขนาดสั่งมาสองถ้วยสอน ซ้ำถ้วยละสี่สิบบาทในกรุงเทพพี่น้องหลายก็ซ้ำนี้นะอืม
มา ได้อืม ได้เยอะมากได้เยอะมาก อืม
ได้มีโอกาสมาทำบุญด้วยแล้วก็อิ่มท้องด้วย
อืม
อืมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหนึ่งบาทแล้วก็มีอะไรข้าวเยอะแยะเลย อาหารหลายอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ตะเกียบผิดด้าน
เอ้าเหลือ
เดี๋ยว
เขาให้ใส่ทั้งเพีย
พี่น้องเอ
เนี่ยเขาให้ใส่ทั้งเพีย
้ย ขนาดกินไม่แต่เกียบกับ ไม่คู่กับพิษพิษแล้วไปไหม ไปไม่สาร ด่ากันบ่นี่อันนี้ไม่ใช่ด่ากัน
ฮะ ไม่ใช่ตูดเนื้อ
นี่เป็นเนื้อใช่ไหม
ยายดาชอบตูดเด้ ไม่อย่างนี้มักขึ้นหนูอ่ะ
เอาตูดผมแทนเอา
อุ๊ย
เต็มเรื่องกี่เดียดเอง
ยังก็ไปโยนของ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 เขากินนั่น
ซิมึงซิมึงเหมา
ขนาดซิมนั่นเลยป้า
ซิมึงซื้อ
อืม
ซิโอ้
เอา เอาไปกลางเลย
โอ้ยซิมึงซื้อซิไหม
ซีเบิร์ดแล้ว เอ้ยขากลับเราแวะนี่เด้
อ่ะ
บ้านพักคนชรา
เออเอาไปมา
บ่ผิดบ่ผิดบ่ไม่ได้เด้อให้โอกาส
ว่าเลยละ
อืมอร่อยนะนี่คำเท่าไหร่จ๊ะ
สิบบาทจ้ะ
โอ้สิบบาทเอง สิบบาท
มะนาวถุงนี้ยี่สิบบาทมะนาวไร้เม็ดของทุนเก้า
นาวอะไรเม็ด อืม
ของทุนเก้ารับรองได้น้ำเยอะ
กล้วยหวีละยี่สิบบาทนะคะพี่น้อง มาทำบุญด้วยมาอิ่มท้องด้วยก๋วยเตี๋ยวหนึ่งบาทค่ะ อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องนะคะ
อืม
คลิปนี้คุณยายดาก็ก็และลูกก็ขอลาก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เล่นซนเป็นเด็ก